สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมเกม SF นะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนก็อยากให้มีปืนฟรีมาแจกนะครับผมตอนนี้ทางกิจกรรมก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมปืนโคตรสวยเลยนะครับผมเพื่อนๆก็เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมตรงนี้นะครับผมสตาร์ทเกมกดเข้าเกมไปนะครับผมแล้วก็เราก็มารับตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะปืนประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะแต่ก่อนผมเติมซื้อเอานะเพื่อนๆปืนกระบอกนี้แต่ว่าตอนนี้เขามาแจกครับผมเพื่อนๆนะสำหรับใครที่ไม่มีนะผมเป็นสายฟรีแล้วก็ไม่อยากเติมนะผมตอนนี้มีมาแจกแล้วนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยก็จะแจกเซต แจกตีบวก50ชิ้นนะครับผมบอกเลยว่า SV นี่โคตรสวยครับผมแล้วก็ปืนพกนี่ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมไม่มีใครเล่นนะครับผมแล้วก็ G36 นี่ก็คือเห็นอยู่ประจำนะแต่ส่วนมากจะเห็นคนเล่น SV98 นะครับผมเพราะมันสวยจริงครับผมเพื่อนๆนะเพียงแค่ล็อกอินก็จะได้รับปืนสวยๆนี้ไปเล่นเลยนะครับผมเพื่อนไม่ต้องเติมนะนี่ครับผมล็อกอินตรงแดงๆนี่นะครับผมเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไป รับปืนนะผมก่อนจะรับปืนมาแวะอันนี้กันหน่อยครับผมอันนี้เพียงเติม50 บาทนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะใครที่เติมเงินเข้าเกมก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อนได้ฟรีๆเหมือนกันนะแล้วแต่ดวงด้วยนะครับผมว่าจะได้อันไหนนะครับผมเพื่อนนะ ก่อนอื่นนะครับผมเพื่อนๆมาเราก็เข้าไปที่รูปดาวตรงนี้นะครับผมถ้าเราล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เล่นรับไอเทมตรงนี้นะผมเนี่ยก็จะขึ้นตรงนี้มา กดปุ่มฟ้าๆตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้รับนะครับผมเพื่อนๆนะก็จะให้กดรับไปก็เข้าตัวทันทีเลยนะครับผมเพื่อนนะกิจกรรมก็ตอนนี้ก็วันที่31นะครับผมถึง30พฤศจิกา2566นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยครับผมตีบวก50ชิ้น12นะครับผมแล้วก็ปืนเนี้ยครับผมเป็น G36 นะครับผม SV98 ถาวรนะไม่ใช่แบบเป็นวันนะผมเนี่ยก็คือเลือกเซตนะเซตมังกรที่เราเซตรวมเมื่อกี้นี่แหละเพื่อนนะเซต speed เนี่ย คือเพื่อนๆก็เลือกเอานะว่าเพื่อนๆเล่นตัวไหนนะผมเล่นตัว PSU นะครับผม ก็รับไปเลยนะผมนะได้ปืนประมาณนี้เลยนะเช็คดูก่อนนะผมเพื่อนๆเช็คตัวดีๆนะครับผมว่าเล่นตัวไหนนะเราก็กดยืนยันไป อ้าวทำไมไม่ขึ้นโอเคครับผมเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะผมอย่าลืมมารับกันนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมเพื่อนๆที่หลายๆคนต้องการนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ